อ้าว แม่คะมาได้ยังไงคะเนี่ยไม่เห็นบอกมายก่อนเลย
ไม่ลูกบอกอยากกินกับข้าวฝีมือแม่ไม่ใช่หรอวันนี้แม่ก็เลยจะมาทำกับข้าวให้ลูกกินไง
งั้นเหรอคะดีจังเลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวมายช่วยถือ ไปค่ะ แม่คะนั่งตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
เอ้า นึกว่าใคร พี่นิดเหรอเนี่ยแล้วเนี่ยมาได้ยังไงอะ
สวัสดีจ้ะฟ้า
สวัสดีจ้ะ เหม็นเน่าอะไรน่ะกลิ่นเหมือนส้วมแตกเลยเนี่ยอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หรอกนะคะแม่ อันนี้เนี่ยเป็นกลิ่นของกับข้าวที่แม่มายเตรียมมาจะมาทำกับข้าวเย็นวันนี้ค่ะ กลิ่นมันอาจจะไม่ค่อยน่าดมเท่าไหร่แต่ว่าทำออกมาแล้วมันอร่อยมากเลยนะคะ แม่ดูสิคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมาใกล้ฉันอะ สกปรกแบบนี้ฉันไม่กินหรอก
แม่คะ
เอาจริงๆเถอะมาย พวกแกสองคนคิดอะไรอยู่นะฮะทำไมต้องเอาของเน่าของเหม็นเข้าบ้านฉันด้วยนู่นขยะไปทิ้งได้ไหม
ไม่ค่ะ ทำไมต้องเอาของกินไปทิ้งด้วยคะ อีกอย่างเนี่ยเดี๋ยวแม่เอาไปเก็บไว้ในครัวแม่ก็ไม่ได้กินแล้วเพราะแม่ก็ไม่ค่อยได้เข้าครัวอยู่แล้วนี่คะ
ไม่เดี๋ยวก่อนลูก
งั้นแม่เอาของไปเก็บก่อนนะคะ
ฟ้า เนี่ยพี่มีของจากบ้านพี่อ่ะอร่อยมากเลยนะมาฝากฟ้าโดยเฉพาะเลยนะ
ไม่จำเป็นน่ะ จริงๆแล้วของพวกนี้ไม่ต้องเอามาให้มันหนักก็ได้นะเพราะว่าแม่ค้าแถวนี้มันก็มีเกลื่อนอ่ะเข็นมาขายหน้าบ้านฉันเต็มอยู่ฉันไม่อยากได้หรอก
แม่คะมายว่าเดี๋ยววันนี้แม่พักผ่อนดีกว่าค่ะเรื่องกับข้าวอ่ะเดี๋ยวมายทำให้ทานเอง
ไม่แม่ว่าแม่กลับก่อนดีกว่าแม่ไม่อยากรบกวนลูก
ทำไมล่ะคะแม่ แม่เพิ่งมาเองนะคะ อยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันก่อนนะคะ
เออมายจริงๆแล้วที่แม่แกพูดอ่ะมันก็ถูกของเขานะเพราะว่าเขาน่ะคนแก่ละจะเดินเหินไปไหนมันก็ไม่สะดวกอ่ะเดี๋ยวก็ค่ำก่อนหรอกให้เขากลับไปเถอะ
แม่คะ ตั้งแต่มายแต่งงานเข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ย มายกับแม่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเลยวันนี้แม่อยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันแล้วก็นอนที่นี่เลยนะคะ
ได้จ้ะลูก
งั้น เดี๋ยวมายไปเตรียมของทำกับข้าวไว้รอถ้าเกิดมายจัดเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ค่อยตามมายเข้าครัวไปแล้วกันนะคะ
จ้ะลูก
เออพี่นิด ฉันถามอะไรหน่อยสิทุกวันเนี่ยพี่ยังมีอาชีพเก็บขวดขายเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
เก็บอยู่จ้ะพี่ก็ยังเก็บอยู่นะเพื่อหารายได้เพิ่ม
หรอ งั้นเหรอพี่ ก็ดีเหมือนกันนะทำไงได้เรามันจนเนี่ย ก็ดีเหมือนกันจะได้เก็บไว้ใช้ตอนแก่ไง ถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวฉันมานะ เนี่ย จริงๆแล้วคนบ้านนอกอย่างพี่น่ะไม่สมควรไปนั่งโซฟาราคาแพงฉันหรอกเดี๋ยวกลิ่นบ้านนอกพี่น่ะมันจะติดโซฟาฉันเนี่ยเก้าอี้พี่มานั่งตรงนี้ดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกฟ้าพี่นั่งตรงนี้ได้
ได้ไม่นั่งใช่ไหม แน่ใจนะ ถ้างั้น ยังไง
แกทำอะไรของแกยายฟ้า
ทำอะไรงั้นเหรอก็พี่นิดมานั่งตั้งนานไงเดี๋ยวกลิ่นสกปรกเชื้อโรคของพี่น่ะมันจะไปติดโซฟาติดโรคฉันไงฉันก็เลยต้องฉีดทำความสะอาดไว้ก่อนนี่ไง
ยายฟ้า
ช่วยไม่ได้
โอ้โห วันนี้มีแต่กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะแหมวันนี้นี่โชคดีจริงๆเลยนะเนี่ย
ก็พี่อะทำงานมาเหนื่อยๆใช่ไหมล่ะมายกับแม่ก็เลยตั้งใจทำกับข้าวไว้ให้พี่กินกินเยอะๆนะ
จ้ะ เออว่าแต่ นี่แม่มาทำอะไรถึงที่นี่อะครับเนี่ย
พอดีอ่ะแม่มาทำธุระในเมืองลูกแม่ก็เลยเอาของที่มายชอบมาฝากลูก
อ๋อเหรอครับ อืมถ้างั้นผมขอลองชิมดูก่อนแล้วกันนะครับ
กินข้าวกันเถอะค่ะ
อืม อร่อยมากเลยนะครับเนี่ย นี่แสดงว่า แม่ต้องทำคนเดียวแน่ๆเลยใช่ไหมอ่ะ ถ้าอร่อยขนาดเนี้ยมายคงไม่ได้ช่วยทำหรอก
พี่นาคินพี่อย่างเงียบไปเลยนะมายก็บอกอยู่ว่ามายช่วยแม่ทำด้วยอ่ะนี่พี่กินเข้าไปเลยเนี่ยอันเนี้ยของพี่พี่จะได้เงียบๆ
จ้า
นี่นาคิน แกกินอะไรของแกนะฮะ น้ำพริกกะปิเหรอ กินเหม็นเน่าจะตายไม่ต้องกินเลยนะ
โถแม่ครับกินนิดๆหน่อยๆเองนะไม่เห็นจะเป็นไรเลยครับแม่
เนี่ย แกก็เป็นซะอย่างเงี้ยฉันพูดอะไรฟังที่ไหนถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาท้องเสียแล้วก็ฉันจะไปช่วยแกเลยนะ
แต่มันอร่อยจริงๆนะครับแม่
แม่คะกินข้าวดีกว่าค่ะกินเยอะๆนะคะ
ขอบใจมากนะลูก
นาคินเดี๋ยวถ้างั้นอ่ะแม่จะไปตักข้าวต้มให้นะลูกแม่น่ะทำเองกับมือเลยนะรับรองว่าสะอาดแล้วก็อร่อยกว่านี้ 100%
แม่คะ ที่แม่พูดแบบนี้เนี่ยแม่หมายความว่ายังไงเหรอคะแม่จะบอกว่ากับข้าวที่มายกับแม่ของมายเป็นคนทำมันไม่สะอาดอย่างนั้นเหรอคะ
เปล่า ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นนะ ฉันยังไม่ได้พูดเลยว่าแกกับแม่แกไม่สะอาดเพียงแต่ว่าฉันน่ะห่วงสุขภาพลูกชายฉันไง เพราะว่าลูกฉันน่ะเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวฉันก็ต้องห่วงเขาสิ
อย่างนั้นเหรอคะแต่กับข้าวที่มายทำเนี่ยมันสะอาดแน่นอนอยู่แล้วค่ะแม่ ของแม่ต่างหากที่อาจจะไม่สะอาดแม่ทำกับข้าวไม่เป็นนี่คะ
นี่นางไม้แกนี่มันเหลือเกินเลยนะต่อปากต่อคำฉันทุกคำเลยเนี่ยมีมารยาทบ้างไหม อ๋อ ฉันพอจะเข้าใจละ ที่แกเป็นแบบนี้แล้วก็ คงจะเป็นพ่อแม่แกใช่ไหมที่สั่งสอนแล้วก็เลี้ยงแกมาแบบเนี้ย
แม่คะ เกินไปไหมคะ ทำไมแม่ถึงเอาแต่พูดจาดูถูกแม่มายแบบนี้ทั้งที่แม่มายเนี่ยเขาเป็นคนดี มีเมตตาไม่เหมือนกับแม่หรอกนะคะ
นี่ทำไมแกพูดกับฉันแบบนี้
ทำไมคะ ทำไมมายจะพูดไม่ได้ ก็ในเมื่อแม่เนี่ยมาดูถูกอาหารของแม่มายก่อนว่ามันสกปรกไม่สะอาด ทั้งที่มายเนี่ยก็กินอาหารพวกนี้มาตั้งแต่เด็กยันโต แล้วมายก็โตมาได้ไม่เห็นเป็นอะไรเนี่ยคะ เอาจริงๆเนี่ยคำพูดที่เขาบอกว่า คนกินกะปิจะทำให้มีกลิ่นปากแต่มายว่าคนที่ไม่ได้กินกะปิเนี่ย ก็มีกลิ่นปากเหม็นเน่าได้เหมือนกันนะคะเพราะทัศนคติที่ย่ำแย่ยังไงล่ะคะแม่
นี่ทำไม
ทำไมคะ แม่รับความจริงไม่ได้หรือยังไงคะ แม่มายเนี่ยเขามาหาเราถึงบ้านเขามีของฝากติดไม้ติดมือมาให้แต่แม่ก็ยังดูถูกเขาสารพัด แม่นั่นแหละค่ะคือคนที่ไร้มารยาทที่สุด พ่อมายเสียไปตั้งแต่มายเด็กๆแม่มายเป็นคนดูแลเลี้ยงดูมายมาตลอด มายลำบากมาตั้งแต่เด็กจนโตแต่พอมาวันนี้เนี่ย มายโตแล้วมายได้แต่งงานแล้ว แต่มายก็ยังต้องมาเจอแม่ผัวแบบนี้อย่างนั้นเหรอคะ มายทนมามากแล้วนะคะ ทำไมครอบครัวนี้ถึงได้ใจร้ายกับมายกับแม่ของมายขนาดนี้
คือไม่ คือพี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษแทนแม่พี่ด้วยอ่ะที่แม่พี่พูดจาไม่ดีกับมายกับแม่ของมายอ่ะแม่ครับผมขอโทษแทนแม่ผมด้วยนะครับแม่
พี่นาคิน แม่พี่จะทำอะไรกับมายก็แล้วแต่ มายทนได้มาตลอดมายไม่เคยว่าไม่เคยบ่นสักคำ แต่แม่พี่จะมาพูดแบบนี้กับแม่มายเนี่ยมันไม่ได้มันไม่เหมือนกัน แล้วมายก็ไม่โอเคมากๆด้วย แม่คะมายว่าเราไปจากที่นี่กันเถอะค่ะ เราไปกินข้าวที่อื่นกันก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องมากินที่นี่ถ้าคนที่นี่มันจิตใจสกปรกขนาดนี้ แล้วมายก็จะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกไปค่ะแม่
ไมค์คือเดี๋ยวก่อนที่ไมค์ โอ้ย โถแม่ ที่แม่ทำอะไรลงไปเนี่ย ทำไมแม่ไปพูดกับเขาแบบนั้นน่ะ แม่พูดจาให้เกียรติแม่ไมค์เขาหน่อยบ้างไม่ได้เหรอทำไมแม่ทำของแม่แบบนี้อ่ะ
นี่นายคินแกกำลังจะบอกว่าแกรักเมียเชื่อฟังเมียแกมากกว่าฉันใช่ไหมที่ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อแกทั้งนั้นอ่ะบันนอกคอกนาฉันไม่ชอบ
แล้วแต่แม่แล้วกันงั้นก็เชิญแม่กินข้าวไปคนเดียวแล้วกันผมจะพามายกับแม่ของมายออกกินข้าวข้างนอก
นายคินนายคินโถ่เอ้ยไอ้ลูกบ้าเอ้ย